สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวเยลลี่ลูกตานะคะ
โอ้โห น่ากลัวจัง แกะเลย
ว้าว
เอ๊ะลินลี่นี่มันยี่ห้ออะไรเนี่ยออฟ เดี๋ยวก่อนนะป๊อปอาย อ๋อ แกะได้ไหมคะ
แกะง่ายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรโอ้
แกะไหวไหม ป้าช่วยไหม
ใช่ค่ะ
A few moments later.
อ่ะ
นี่ค่ะตอนนี้ก็แกะได้แล้ว โอ้ my god น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย กลิ่นหอม
ไหนดูดิไหนโชว์มาดิโชว์ดิ
นี่ค่ะ น่ากลัวแต่น่า
<laughs> ด้านหลังเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไง ด้านหลังลงตาเออเส้นเลือดเต็มเลยอะ
นี่ แกะไหมเนี่ยมันมืดน่ะ อ้าว วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
<laughs>
กัดเลยนะ โอ้ my god
มันดื้อๆไหม
มันดื้อๆอ่ะ Oh my god
กัดดิ เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอคะไหนโชว์ดวงตาดิ หอมไหมหอมไหม
หอม หอม
จริงเหรอ
อยากกินไหม
ไม่เอาอะป้าไม่กล้าหรอก
ดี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 
เยลลี่ลูกตา โอ้มันเป็นอย่างนี้เหรอ ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย ฮะมีไหนดูดิดูดิ อะไรอ่ะ ไหน
มันเหมือนไส้สตรอเบอรี่อ่ะ
ไหน
ไส้สตรอเบอรี่ค่ะ
อืมไหนลองชิมไส้ซิอร่อยไหม
อร่อยหวานหวาน
อืม ได้กินสมใจแล้วใช่ไหม เปรี้ยวเหรอ
เป็นชีส
<laughs> ซื้อมาจากที่ไหนคะเนี่ย
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นซอยเราเอง
<laughs> อ๋อแถวบ้านใช่ไหม
ทุกบ้านเรานี่แหละ
อืมอร่อย
กัดคำเล็กๆนั่นนะ ดูดิ
อืมไหนไส้สตรอเบอรี่มันเป็นยังไงเปรี้ยวไหม
มันเปรี้ยวๆนะ
อืมและตัว jelly ล่ะไอตัวสีขาวตรงสีขาว
มันเหมือนทำมาจากบอกว่าเยลลี่
ๆนั่นแหละมันเปรี้ยวปะ
ไม่เปรี้ยวหวาน
ตรงสีขาวว่าหวานเหรอโอ้ เด็กๆถึงว่าทำไมชอบแต่มันน่ากลัวจังเลยรูปร่างอ่ะ ใช่ไหม <laughs> ไส้ปิ้นข้างล่าง ไส้ปิ้นข้างล่างอะ
ตายแน่ เยอะเกินนะ
โอ้
โอ้ my god ยังไงดีนะ เพื่อนๆค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปกินเลนยี่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ